สนับหนุนโดย Get Steam Wallet อีกแล้ว เห็นสอบถามกันเข้ามามากมายเหลือเกินนะครับ พี่หยาดครับ ซื้อ Steam Wallet ผ่าน True Money ยังไงสอนหน่อยครับ แล้ว True Wallet ล่ะเฮีย ซื้อแบบโอนผ่านแบงค์ไหนได้บ้างครับ แล้วผ่านเซเว่นโลตัสบิ๊กซีแฟมิลี่มาร์ทแล้วเมื่อไหร่จะซื้อผ่านรถกับข้าวได้ครับ นี่เลยครับ คลิกลิงก์ใต้คลิป รูดปรื๊ดลงมาจะมี How to ละเอียดยิบบอกไว้ทุกวิธีเลยครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่นึกถึงเรา Get Steam Wallet ทุกครั้งที่ซื้อเกม Steam นะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับว่าคลิปฉากจบของผมเนี่ยมันคอรับนะครับ จะไปอัดใหม่เนี่ยประตูก็เสือกปิดเข้าไม่ได้เองนี่ก็เลยอุตส่าห์ไปหน้าด้านถ่ายคลิปชาวบ้านเข้ามาแปลให้คุณฟังจนได้อ่ะปรบมือหน่อยแล้ว หลังปราบ แอล เอ็ม บี ไปเนี่ยข้อมูลที่เราดูดมาเนี่ยได้ชี้มาที่อาคารหลังนี้ครับ มันเป็นแลบของ Amherst ที่เขาใช้ออกแบบไวรัสด้วยเทคโนโลยีใหม่ของเชอร์เนนโก นักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซียที่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขาด้วยเลยนะฮะส่วนศพที่นอนแอ้งแม้งอยู่ที่พื้นนั่นคือแอมเฮิร์สเองครับ
Well, here I am, Aaron Keener, the First Wave's prodigal son. Normally I'd do this face-to-face, but I'm not one hundred percent sure which way you'll jump. You act one way when Miz Lau is watching, and another way entirely when you're off the leash. That's an interesting contradiction. You see, I think that deep down, you get it. You know, the old rules, laws, governments, those things died on Black Friday. But the feral P M Cs, the convicts, the ones smart enough and good enough to take what they need, they'll survive. Me? I'm gonna prosper. Oh, you could too, but you took an oath, right? You got a duty. Those are both ways of saying that your conscience is fucking you. You ask yourself, who has earned a right to tell you what to do? Do you know how many agents died to hold the dark zone just for the brass to give up and put a wall around it? You don't believe me? You should check the place out for yourself. But the people you're working for, they're irrelevant now. Amherst changed how the game is played, and I have got the vision to win. I got Chernenko, I got a D N A printer, and a very interesting recipe book. I'm gonna write my own rules. You should think about getting in on this thing. I'll be seeing you.
แอรอนจงใจทิ้ง Echo นี้ไว้ให้เรานะครับ ทิ้งไว้ตอนไหน ก็ตอนที่เราบุกตึก ยู เอ็น เนี่ย แอรอนเขาเอาเบาะแสตำแหน่ง Echo อันนี้เนี่ยไปยัดไว้ในฐานข้อมูล แอล เอ็ม บี นะครับที่อยู่ในห้องโถงประชุมหลักนะฮะ พอรู้ว่ายังไงเนี่ยเราต้องมาดูดข้อมูลพวกนี้เนี่ยไปแกะรอยจนมาเจอที่นี่แน่ๆ ชัดนะครับว่านี่เป็นการ recruit นะครับ มันเป็น trick เชิญชวนแบบจิตวิทยานิดนึงนะครับ คือ ชี้ให้ผู้ฟังเห็นปัญหาว่ามึงกำลังสบปัญหานี้อยู่ใช่หรือไม่ แหมใครเคยขายตรงมาก่อนคงเข้าใจแหละเนาะคำถามประเภทแบบ คุณจะทำงานอย่างนี้ไปตลอดชีวิตเหรอวันหนึ่งถ้าคุณป่วยขึ้นมาคุณจะทำยังไง คุณวางแผน จะเกษียณเมื่อไหร่ เทคำถามจี้ใจดำลงมาเยอะๆครับ สุดท้ายแอรอนก็ตบท้ายด้วยวลีเด็ดว่า อย่าเพิ่งเชื่อผม เสาร์นี้ว่างไหมล่ะ ไปกับผมไปฟังด้วยตัวเองสิแน่ <laughs> ประเด็นคำถามที่แอรอนจุดขึ้นในใจเราก็คือนายเก่าเราหรือประธานาธิบดีเนี่ยเขาไม่อยู่แล้ว เหมือนร้านเก่าที่มึงทำงานอยู่เนี่ยเขาปิดกิจการไปแล้วมึงยังมาตอกบัตรเช้าเย็นทำหอยอะไร ด้วยสูตรไวรัสที่กูมีกูนี่แหละเป็นเจ้าของร้านคนใหม่มาทำงานกับกูนี่ ก็จริงของมันไหมวะ ถ้าตัดเรื่องมนุษยธรรมออกไปนี่แม่งโคตรจะ make sense นะ สั้นๆกับแอรอนคินเนอร์คนนี้หน่อยละกันเนาะรู้สึกจะไม่เคยพูดถึงเลยนะ หลังจบโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยแอรอนก็อาสาสมัครไปรบครับ แต่กลับถูกมอบหมายให้ไปประจำการในแอฟริกาแบบ ไกลปืนเที่ยงอ่ะวันๆไม่ได้รบอ่ะยืนยามไข่เหนียวอยู่ในค่ายอย่างเดียว ลึกๆเขารู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียดายเวลาในชีวิตเอามากๆครับ หลังลาออกเนี่ยเขาก็ผันตัวเองมาเป็น future trader แถว Wall Street นี่แหละ อาอาจจะพวกเล่นหุ้นอะไรประมาณนี้นะฮะพอดีเขาไม่ได้ระบุมา เขาเป็นคนฉลาดนะครับมีความมุมานะสูงแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยฉลาดล้ำกว่าใคร แล้วก็มีศิลปะในการใช้ประโยชน์จากผู้อื่น ที่หาคือในแฟ้ม Division ของเขาเนี่ยได้รับ recommend ว่ามีความเหมาะสมที่จะเป็นทหารต้นแบบด้วยนะ คงเพราะความหัวไวแล้วก็ใจรักชาติของเขานั่นเอง แต่กับบางคนแล้วเนี่ยรักมากก็กลายเป็นแค้นมากได้ครับเหมือนกรณีหนุ่มบุกยิงสาว ถ้าไม่รักมากมันก็คงไม่เกิดขึ้นนะเนาะ ฟางเส้นสุดท้ายระหว่างแอรอนกับรัฐบาลเนี่ยมาขาดผึงเอาตอนเรื่อง Dark Zone นี่แหละครับ เขากล่าวโทษความไม่ได้เรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐที่ส่งหน่วย Division เนี่ยเข้าไปตายฟรีๆแล้วก็ปิดตาย Dark Zone ซะงั้น เขาก็เลยตัดสินใจชิงไวรัสมาเพื่อใช้เป็นฐานอำนาจในการบัญญัติกฎใหม่ขึ้นมาเอง อ่ะต่อไปเป็น ending cutscene ที่จะบอกเจตจำนงของ Amherst นะครับไปดูกันว่าทำไมเขาถึงได้เปิดกล่อง Pandora กล่องนี้ครับ
What you're looking at is the smallpox virus, one of the deadliest pathogens on the planet. For centuries, it did a wonderful job of helping keep the human population in check. But times change, and sometimes Mother Nature needs a hand in improving her creations. Like, say, speeding them up a little bit, making them contagious when they should be quietly incubating in a host, or making them more lethal. I didn't come up with the approach on my own. My friend Vitali's one of the pioneers in the field, and the idea has been around for years. Genome as data. You see, once we digitized D N A, we made it infinitely mutable. We could do a thousand virtual variations in the time it used to take to grow a one lab grade generation of pathogens. And we could pick the best, most lethal combinations and make them real. That's how you make a killer virus, you see. Mix in genetic code from other diseases, and you move the sliders all the way up on lethality and virulence. The goal was a ninety percent mortality rate. I'm not sure my green poison is gonna quite hit that, but honestly, that's just details. As long as most of humanity goes, the Earth stands a fighting chance. Technically, technology is what's killing the planet. But that's not really the case. It's the greed that drives the technology. But a funny thing happened on the way to hundred dollar genome maps and three D printed plastic toys. Someone figured out those technologies could be repurposed, modified for the greater good. Me. Now, my virus is gonna do what nature's always done. Decide who lives and who dies. And if nature decides I die, then I die. If nothing else, I'll have a lot of company. Natural selection at its finest, helped along by a little unnatural genetic manipulation. It's all data, really. Life's just a method of processing it. The same way I processed the smallpox genome on my laptop. And who's to say that wasn't the plan all along? If, by some miracle, you survive green poison, then nature's decided you deserve to live. The rest of us shouldn't and won't. Godspeed. I'll see you in hell.
สรุปคือแอมเฮิร์สเนี่ยเห็นว่าที่โลกเราเละเทะอย่างทุกวันนี้เพราะว่าคนมันเยอะเกินไป เขาก็เลยจะใช้ความสามารถที่ตัวเองมีช่วยโลก โดยไม่สนอย่างอื่นเลย เป็นวิธีหาทางออกแบบขวานผ่าซากประเภทแบบเมียบ่นนะกูยิงเมียแม่งเลย อาม่าข้างบ้านโคตรเซ็กซี่กูปล้ำแม่งเลย แม่วันนี้เดินสยามอากาศร้อนร้อนกูแก้ผ้าแม่งเลย <laughs> ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาหนึ่งได้ชะงัดมากแต่ก็สร้างปัญหาอื่นๆตามมาอีกมากมายให้กับคนอีกหลายคน แต่มีหรือว่าคนฉลาดระดับนี้จะไม่รู้ รู้ครับแต่เขาไม่สน บางคนมันก็ไม่มีต่อมรับตรงนี้จริงๆนะ ในเมื่อธรรมชาติคือสิ่งที่มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้น เพราะฉะนั้นเอาผิดตั้งแต่ที่มึงอ้างธรรมชาติแล้วล่ะ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเขาเนี่ยพยายามที่จะบิดอะไรหลายๆอย่างเข้ากับแนวคิดเบี้ยวๆที่ตัวเองมี บอกว่าธรรมชาติสิเป็นผู้ตัดสิน แต่กูก็ไปโมเชื้อโรคซะนะฮะ นั่งรถกระป๋อเอาแบงค์ไปปล่อยเองกับมือด้วย ตัวมันเองก็คงรู้อยู่แก่ใจแหละครับว่ามันไม่ธรรมชาติ ก็เลยร้อนตัวมีแอบแก้ต่างให้ตัวเองไว้ด้วยว่า ไม่แน่นะ ธรรมชาติอาจจะให้กำเนิดผมขึ้นมาเพื่อทำแบบนี้ก็ได้ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติใช่ปะล่ะ นะ ก็ถูกของมันฮะ เขาเชื่อมั่นในแนวคิด natural selection นี้จนถึงขนาดว่าทำให้ตัวเองเนี่ยติดกิน poison เพื่อดูว่าธรรมชาติจะเลือกเขาหรือเปล่าด้วย ดูเหมือน Mother Nature จะตอบมาแว่วๆว่าเสือก แอมเมอร์สไม่ได้รับเลือกจากเธอแล้วก็ขาดใจตายอยู่ในแลบนั้นคนเดียวครับ ว่าแต่แอมเมอร์สเขาเห็นอะไรในปัญหาประชากรบนโลกวะ เรามาลองย้อนกลับไปสัก สองพันสิบห้า ปีก่อนสมัยที่พระคริสต์ประสูติ คริสตศักราชที่หนึ่ง เชื่อกันว่าประชากรโลกเนี่ยมีแค่ประมาณ สามร้อย ล้านคนเท่านั้น หนึ่งพัน ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก คริสตศักราชที่ หนึ่งพัน พอดี ทวีปอเมริกายังมีแต่ชาวมายันอยู่เลย โลกมีประชากรที่ประมาณ สามร้อย ล้านคนเท่าเดิม เอ๊ะ มันไปไหนกันหมด คนสมัยก่อนเขาไม่เอากันหรือไง <laughs> คืออัตราการตายมันสูงมากครับ สมัยก่อนนะ ไปปวดไส้ติ่งก็ตายแล้วอะ อ่ะ อีก แปดร้อย ปีอะ คริสตศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อย ยอดประชากรพุ่งพรวดไปที่ หนึ่งพัน ล้านคนซะงั้น ก็เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นปีที่ ช่วงปีที่การแพทย์ก้าวหน้ามากครับ รวมถึงการป้องกันไข้ทรพิษก็เริ่มขึ้นมาในช่วงนั้นด้วย โรคระบาดพวกนี้เนี่ยฆ่าคนที่โลกละ สามถึงสี่ร้อย ล้านนะครับ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อธรรมชาติถูกมนุษย์แทรกแซง แต่ที่น่าสนใจคือคริสตศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยมันก็แค่ สองร้อย ปีก่อนเอง กทมเพิ่งจะสถาปนาทำไมประชากรพันหนึ่งมาถึงกลายเป็น เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านในปัจจุบันได้วะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนคงรู้คำตอบอยู่แล้วเนาะ ก็เพราะอัตรารอดชีวิตของมนุษย์มันมีสูงเกินไปนั่นเอง และนั่นคือสิ่งที่แอมเมอร์เชื่อว่าผิดธรรมชาติและธรรมชาติควรได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากเขา ด้วยอัตราเสียชีวิตที่สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Green Poison เนี่ย ประชากรโลกจะกลับไปมีจำนวนพอๆกับสมัยก่อนที่การปลูกฝีจะถือกำเนิดขึ้น ไม่ว่ายังไงก็ต้องถือว่าแผนของแอมเมอร์เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างงดงามครับ อ่ะ โอเค จบกันไปอีกเกมกับ The Division นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ยังคงติดตามกันมาถึงตอนนี้ถึงแม้จะช้าโคตรก็เถอะนะ รวมถึงสปอนเซอร์ใจดีอย่าง Get Steam Wallet แล้วก็ จี จี Key Store ด้วยนะ ล่าสุดในส่งเมาส์เทพกับแผ่นรอง Limited มาให้ด้วย ยังขาดมอนิเตอร์กับ พี ซี นะ รออยู่ คีย์บอร์ดเดี๋ยวหาเองได้ไม่อยากรบกวนมาก เพอเจอใหญ่ละ Goodbye Agent
We red beast and bird saw the omens. We would glimpse her likeness, a mirage in a puddle. She came from the lower swamp. We knew not at first it was her the omens had spoken of. A child of the Elder Blood, the same seed that will burst into flame.
จำนวนมากกว่าเนี่ยกดจนกลายเป็นโรฮิงญาอย่างที่เห็น เอลฟ์เหล่านี้เนี่ยเรียกตัวเองเป็นภาษาเอลฟ์ว่า Ancient ยังมีเอลฟ์อีกกลุ่มหนึ่งครับที่อพยพมาด้วยนาวาสีขาวเหมือนกัน ต่างกันตรงที่ว่า คือทางตอนใต้ของเทเมเรียเนี่ยมันมีอาณาจักรหนึ่งที่ชื่อว่าซินทราครับ ในสมัยก่อนนู้นสมัยที่เอเมียยังนำทัพนิลฟการ์ดบุกยึดประเทศต่างๆขึ้นเหนือมาเรื่อย ในที่สุดก็ถึงคราวของซินทรา และอย่างที่รู้กันไปแล้ว